สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวนะครับ หลังจากที่พีทำการใช้งานกับเจ้าตัว iQOO Neo 10 นะครับ กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง กับราคาที่โคตรคุ้มจาก iQOO และ Vivo ในปี 2025 นะครับ ซึ่งพีทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 12,800 บาทนะครับ จากราคาเต็มคือ 15,990 บาทนะครับ ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้นะครับ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคา และก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับ ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ทั้งแอปฟ้าหรือแอปส้มนะครับ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ บอกเลยว่าตัวนี้พี่ทำการใช้งานมา บอกเลยว่าตัวนี้ใช้งานดีจริงครับ ซึ่งพี่จะขอส่งต่อตัวนี้ให้กับราคา 10,500 บาทนะครับ เผื่อใครสนใจก็ทักมาที่แฟนเพจ PrePlay Official ใต้คลิปนี้ได้ สามารถกดลิงก์ในการทักมาหาพีได้นะครับ มาดูว่าตัวนี้ในการดีไซน์หลังจากพี่ทำการใช้งานมา 1 เดือนจะเป็นอย่างไรบ้างผมนี้ ซึ่งดีไซน์ในการออกแบบถือว่ามีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ เก็บ detail ของตัว body ฝาหลังถือว่าเล่นลายเล่นแสงออกมาได้อย่างลงตัวจริง ถือว่าให้เรามาดีจริงครับตัวนี้เนาะถือว่าดีไซน์สวยงามมากเลยครับนี่ อันนี้บริเวณของตัวด้านหลังของตัวกล้อง พร้อมด้วยกล้องหลังให้เรามามีความคมชัด 50 ล้าน เป็นกล้องหลังเลนส์ของ Sony IMX 882 ถือว่าทำตัวกล้องออกมาให้เราถือว่าเพียงพอในการใช้งานจริงครับ กับมือถือ gaming phone ที่ให้เรามาจัดเต็มจริงครับตัวนี้ ซึ่งพีชอบตัว body ในการสัมผัสของตัวเครื่องจริง หลังจากพีทำการใช้งานมา ในการพกพาตัวนี้ถือว่าพกพาได้ง่ายจริงครับ เพราะว่าตัวนี้ให้เรามากับตัว body ที่ทำให้น้ำหนักตัวเครื่องถือว่าเหมาะสมจริงครับ กับความหนาของตัวเครื่องให้มาเพียงหนาเพียง 8.09 มิลลิเมตรกับตัวนี้หนักคือ 206 กรัม ซึ่งพี่ทำการใช้งานมาก็ถือว่าเพียงพอมากกับตัวน้ำหนักของตัวนี้นะครับนี่พร้อมด้วยแบตให้มาถือว่าทำ body มาบางแล้วแบตให้มาถือว่าดีจริงครับ แบตให้มาสับพีนะถือว่าให้มาเยอะจริงกับแบต 7,000 มิลลิแอมพร้อมด้วยให้เรามาคือตัวนี้ support ในการ fast charge คือ 120 วัตต์นะครับ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีตัวเคส ซึ่งให้เรามา ซึ่งพี่ใช้ตัวเคสที่แถมมา ก็ถือว่าใช้งานดี แล้วก็อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีผมนี้ครับ ซึ่งอันนี้พีซื้อมารุ่น base model กับแรม 12 กิก แล้วก็ความจุ 250 กิก ซึ่งพีใช้หัวชาร์จของ Vivo ก็สามารถ ทำการ support ได้เช่นกันเดี๋ยวผมเขียนว่า Vivo Fast Charge ซึ่งสามารถ support สุดคือ 120 วัตต์ พอร์ต Type C to C แล้วก็สายชาร์จให้เรามาเรียบร้อยถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงสำหรับอุปกรณ์ที่พีทำการใช้งานมาถือว่าโอเคมากเลยครับผมตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ดีมากหลังจากใช้งานมา 1 เดือนในการ fast charge ถือว่าเร็วจริงครับ ตัวนี้พร้อมด้วย CPU ที่ให้มามีความเร็วความแรงจริงครับ กับ CPU จากตัว Qualcomm Snapdragon 8s Gen 4 ครับ ซึ่งพีทำการใช้งานมาถือว่าโอเคมาก เล่นเกมปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบายหายห่วงครับผมแน่นอน ทุกเกมบอกเลยว่าเพียงพอ ROV นี่ปรับสูงสุดบอกเลยว่า smooth มาก PUBG ปรับสูงสุด gyro โคตรดี Genshin Impact พีปรับเป็นสูงสุดบอกเลยว่าสบายหายห่วงตัวนี้เกม Free Fire พีปรับเป็นสูงสุดใช้งานมาถือว่าเพียงพอมาก พีชอบมากในการกดในการ touch ครับ ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยหลังจากที่พีทำการใช้งานมาตัวนี้บอกเลยว่า work มากครับ แล้วก็หน้าจอสามารถทำการ touch screen ได้ถึง 144 Hz ครับ ถือว่าหน้าจอให้มาสีสันมีความสวยสดงดงามจริงครับ สามารถสู้แสงได้ 5,500 nit ครับ เป็นหน้าจอตัวนี้ AMOLED ครับวัสดุแบบเปล่งแสง 49 พัทมีความพรีเมียมมาก แล้ว touch บอกเลยว่าให้มาจบครบครับ กับหน้าจอที่สีสันมีความสวยงามมาก หลังจากพี่ทำการใช้งานมาถือว่าหน้าจอให้มาความคมชัด 1.5K นะผมตัวนี้นะครับนี่ touch กดบอกเลยว่ามีความ smooth มาก แล้วก็สามารถทำการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi 2.4 Wi-Fi 5 Wi-Fi 6 และ Wi-Fi 7 ให้เรามาในการเชื่อมต่อถือว่าเชื่อมต่อมีความรวดเร็วจริงครับสับพีนังงบ 10,500 บาทที่พีปล่อยให้ก็ถือว่าทำออกมาได้คุ้มจริงครับนี่ อันนี้เสียงลำโพงให้เป็นลำโพงคู่นะครับผมตัวนี้มีเอฟเฟกต์เสียงในการปรับแต่งได้ผมตัวนี้มี Super Audio ในการปรับแต่งเสียงด้วยให้เรามาก็ถือว่าโอเคมากนะครับผมตัวนี้ผมมีการตั้งค่าตัวหน้าจอตัวนี้สามารถทำการตั้งค่าตัว refresh ของหน้าจอได้ผมปรับเป็นผมให้เรามา 144 Hz 60 Hz หรือว่าปรับเป็นอัตโนมัติตัวนี้ก็มีให้เราในการปรับนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากกับตัวหน้าจอที่มีความสวยงามจริงครับตัวนี้นะครับ ซึ่งพีก็ใช้มารู้สึกว่าตัวนี้ให้เรามาโอเคมากตัวแอป ก็สามารถทำการกดแอปพลิเคชันตัวนี้ก็มีให้เราเพียบพร้อมในการกดแอปนะครับนี่ อันนี้คือ UI นะครับผมซึ่งพีก็ทำการใช้งานมา มีตัว Ultra Game Mode นะครับผมให้เรามาในการปรับตัวเกมผมแล้วก็เกี่ยวโทรศัพท์ของฉันก็จะมีบอกว่า Android 15 กับรอมความจุให้มา 256 กิกกับแรม 12 กิกบวกเพิ่ม 2 กิกเป็น 20 กิกผมให้เรามา ก็คือว่า 20 24 กิกเนี่ยถือว่าให้มาโอเคมากมุมมองของพีนะครับนี่แล้วก็ตัวนี้มีตัวที่เอาไว้แผ่นระบายความร้อนคือ 7K Ultra VC ทำให้แผ่นนี้ตัวความร้อนเล่นเกมแล้วสบายหายห่วงในการจัดการความร้อนในการจัดการพลังงานถือว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดูดีจริงครับ ซึ่งพีชอบมากหน้าจอทัชโคตรดีผมตัวนี้แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับตัวแรมให้มาเป็นตัว LPDDR5X Ultra และหน่วยความจำให้มาเป็นตัว UFS 4.1 ครับผมให้เรามาในการอาเชียนถือว่าสุดยอดจริง คือบอกเลยว่าสุดมากแล้วก็ตัวนี้มีการใช้งานที่ใช้ตัว iQOO Q1 ครับหรือว่าการใช้งานตัวกราฟิกที่เอาไว้เล่นเกมตัวนี้ตอบสนองออกมาได้อย่างลงตัวจริงครับ ซึ่งพีใช้งานมาตัวนี้คือ the best มากครับผมในการใช้งานจริงนะครับ นี่ หน้าจอสวยแล้วก็ตัวนี้ใช้พื้นที่ในทางการทำความเย็นถึง 27,000 ตารางมิลลิเมตรในการทำความเย็นบอกเลยว่าให้มาถือว่าสุดจริงครับ ตัวนี้บอกเลยว่าให้มาโอเคมาก ซึ่งพี่อยากจะบอกเลยว่าใช้งานมา1เดือนรู้สึกว่าตัวนี้คือกล้องครับ กล้องพี่รู้สึกว่าเฮ้ย gaming phone อ่ะกล้องอาจจะไม่ดีใช่ไหมแต่พี่ทำการใช้งานมาตัวกล้องให้เรามาก็ถือว่าดีจริงครับ กับตัวกล้องหลัง 50 ล้าน แล้วก็กล้องหน้าให้มาที่ความคมชัด 32 พิกเซลถือว่ากล้องทำออกมาได้ลงตัวจริงครับนี่อันนี้คือ UI ของตัวกล้องให้เรามานะครับผมตัวนี้เนาะซึ่งบอกเลยว่า UI ของตัวกล้องถือว่าปรับแต่งง่ายมากเปลี่ยนแปลงจาก vivo อ่ะทำให้ UI ของตัวนี้คือปรับแต่งได้อย่างง่ายดายจริงนะครับนี่อันนี้มีการใช้ตัว Snapshot แล้วก็กลางคืน ภาพคนนะครับผมตัวนี้ให้เรามา แล้วก็ภาพถ่ายผมตัวนี้วิดีโอให้เรามา สามารถบันทึกวิดีโอได้ผมให้เรามานี่ครับผมก็คือนี่ 4K ครับผมตัวนี้ นี่ผม 4K 60 เฟรมกับตัวกล้องที่เป็นของเลนส์ Sony IF 882 มีการสั่น OS ด้วยแล้วผมให้เรามาก็ถือว่าเพียบพร้อมจริงก็มีตัวเลนส์ ultra wide ให้เรามา 8 ล้าน ซึ่งพีก็ใช้มันถือว่าโอเคมากผมมีตัวเอกสาร Ultra HD มี 50 ล้านความคมชัด Slow Motion Panorama ซึ่งมีให้เราเยอะจริงแล้วก็มี Super Mode ด้วย มีโหมด Pro ด้วยฟังก์ชันของกล้องบอกเลยว่าให้เรามาดีจริงครับ ซึ่งพีก็ไปสัมผัสของตัวกล้องมา เห็นว่าสีสันของตัวกล้องนี่ มีความสวยงามจริงครับ ซึ่งพีก็ใช้งานมาก็ถือว่าเพียงพอกับตัวกล้องนะครับผมของตัวนี้นะครับ แล้วก็ลำโพงเป็นลำโพงคู่แบบ 3D ทำให้เล่นเกมหรือว่าฟังเพลงเสียงจะมีความคมชัดมากครับผมนี้ ซึ่งพีก็ไปสัมผัสในการใช้งานมาทั้งกล้องหน้ากล้องหลังถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริงครับสับตัวกล้องใช้งานโคตรดีกล้องหน้ามีความคมชัดมากกับความคมชัด 32 พิกเซลนะครับผมนี้กล้องหน้าอย่างสวยกล้องหลังก็สวยผมแล้วก็งานวิดีโอก็ถือว่าการสั่นออกมาได้ดีพอสมควรภาพมีความนิ่งดีมากแล้วก็ลำโพงในการเก็บเสียงแล้วก็ไมค์ถือว่าดูดเสียงได้ดีพอสมควรเลยหลังจากที่พี่ทำการใช้งานตัวนี้มานะครับ นี่บอกเลยว่า work มาก เอาตรงคือกล้องดีมากคือพี่ก็สัมผัสใช้งานมาเรื่อยๆผมตัวนี้นะครับนี่ ดูดีมากมาดูว่าตัวนี้ตัวเสียงเป็นไงบ้างกับลำโพง2ตัวนะครับ
Slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
บอกเลยว่าผมว่าลำโพงเสียงเบสเสียงกลางให้มาโคตรดี คุณภาพของลำโพง2ตัวของเจ้าตัว iQOO Neo 10 ถือว่าตอบโจทย์มากครับ และ CPU ในการขับเคลื่อนก็ถือว่ามีความเร็วความแรงจริงครับ ตัวนี้นะครับสำหรับการรับชมหน้าจอสามารถ support เป็น HDR ผมดังนั้นบอกเลยว่าเปิดที่สูงสุดของมือถือทั่วไปได้อย่างเยอะมากก็คือ 4K 60 เฟรม HDR สีสันบอกเลยว่ามีความสวยงามมาก อันนี้ติดฟิล์มหน้าจอมาจากโรงงานนะ ซึ่งพีชอบสีสันหน้าจอมาก ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับ โห สีสันคือสุดยอดจริงครับตัวนี้นะครับ เฮ้ย สีสันโคตรดีอ่ะ คือใช้งานง่ายมาก แล้วแสดงผลออกมาตัวนี้รับชมเป็น L1 ได้สบายหายห่วงนะครับ สีสันสวยงามจริงอันนี้ขอชื่นชมกับตัวมือถือจากตัว iQOO จาก Vivo เลยนะครับผมคือใช้งานมาโอเคเลยนะครับเป็นมือถือที่พีทำการใช้งานมา1เดือนรู้สึกประทับใจกับทุกอย่างของตัวนี้นะครับซึ่งพีจะขอแนบลิงก์นะครับในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 12,800 บาทนะครับตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้าแต่ใครอยากได้ตัวนี้ต่อจากพีนะผมพีก็ส่งต่อให้ที่ราคา 10,500 บาทนะครับสามารถทำการทักมาที่แฟนเพจ PrePlay Official ได้ผมตัวนี้สำหรับนี้ขอบคุณครับ